นี่ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาเผาะครับ
ปลายอดทอดก็ได้บ่นี่ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเรามาที่สวนครูเดชานะครับ นี่อันนี้คือทางเข้านะครับ คลิปนี้มาดูนะครับว่าเราจะมาทำอะไรบ้าง ตามมาดูเลยครับ นี่ครับ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวให้ดู โอ้ มีเลี้ยงกบด้วยนะครับทุกคน โอ้โห นี่ครับผม กบด้วย เรามาดูตรง อันนี้คือกบบ่อนี่ก็ได้ โอ้โห สุดยอด บรรยากาศโคตรดีเลยครับทุกคน ตรงนั้นปลูกกล้วยด้วยนะครับ อันนี้เพอเอ็ดนี่ อยู่หลังบ้านเขา อ่ะ เดี๋ยวเราตามครูเดชาไปนะครับ โอ้โห นี่ครับทุกคน ให้ดู มีศาลาให้นั่งด้วยนะครับ ศาลาไม้ ทุกคนเดี๋ยวผมพามาดูเสาวรสนะครับ แล้วก็เบี้ยไม้ดู่ ไม้ยางนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเอา นี่ต้นใหญ่มาก ที่สวนก็จะมีแหนแดงด้วยนะครับ โอ้โห สุดยอด เต็มเลย อันนี้ปลูกเถิงแล้วนี่ อ๋อ ดูกล้วยนะครับ มาก กล้วยหอม นี่ มีผลไม้ด้วย นี่เราไปเอามา เขาบอกเขาทำเหมือนโคกหนองนาเลยนะครับ นี่ฝรั่ง ใหญ่มาก ทุกคนอยากบอกว่า โอ้โห บรรยากาศสวนของคุณครูเขานะ ดีมากเลย มีเกือบทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ แก้วมังกร ฝรั่งเขาบอกว่า 6 เดือนก็ได้กินแล้วนะครับ ฝรั่ง อันนี้เป็นพลู โอ้โห โคตรดีเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูงานนะครับ เดี๋ยวเราไปปรับปรุงในสวนของเรา มีถังน้ำด้วยนะครับ นี่ กล้วยคือแบบเยอะมาก แล้วเขาก็ปลูกหญ้าไว้เยอะมากครับ โอเค เดี๋ยวเราอีกสักครู่เราจะก็ไปหาปลานะครับ นี้เดี๋ยวเราจะไปตัดกล้วยนะครับ ตัดกล้วยไว้ไปที่บ้านของครูที่เราจะไปนะครับ ที่ป่าตอกเรือนไทยนะครับ น้องครูเดย์กับแม่ตัดแล้วนะครับ นี่ โอ้โห กล้วยหอม เคียใหญ่มาก ลงมาสระแล้วนะครับผม นี่คือสระปลาดุก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้เราจะได้กี่ตัว <laughs> นี่ โอ้โห ปลาเยอะมาก ปลาบ้อนเต็มเลยนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดู สวัสดีครับทุกคน เอาอีกแล้วครับผม หว่านแหแล้วครับ วันนี้ เรามาดูกันนะครับเป็นยังไง กลางอยู่ปะวะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง กระตุกอยู่วะ
ลืม เดี๋ยวไปเอาถังให้
โอ้โห อีพ่อ อ๋อ แตกต่างกับอันส่วนอีตากระดาษ ทุกคน ดูนี่ครับทุกคน โอ้ อันนี้เป็นพี่นะครับที่จะมาตกเบ็ดนะครับผม กำลังไล่สายที่เข้าล็อกของคันเบ็ด เตรียมตัวครับผม ไอ้ดุเขาเวอร์ ไอ้ดุ <laughs> สุดยอดครับผม มาอีกแล้วครับหนึ่งตัว เอาแพนไปทางพี่เขาหน่อย แพนไปทางพี่เขาหน่อย ยังไม่ได้สักตัวเลย นี่ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาเผาะครับ
ปลาเผาะ นี่สุดยอด ทอดก็ได้บ่นี่
ได้
เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงครับ ทุกคน เดี๋ยวเราพามาดูนะครับ หลังจากที่เราไปพวกแหนะครับ แล้วก็ตกเบ็ดมานะครับ ว่าเราได้ปลาอะไรมาบ้าง อันนี้คือน้องครัวแล้วนะครับ น้องครัวเป็นตอนเป็นตอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เอาไส้เอาพุงมันออกแล้ว เอาขี้มันออกแล้ว นี่ตอนเรามาเอียบนะครับผม อันนี้เป็นขี้มัน มาเอียบแล้วก็ไว้ทอด ปลาที่เราตกได้ครับ นี่ครับ พี่เขากำลังทำอะไรครับเนี่ย
ทอดปลา จะทำผัดเผ็ดปลาดุกครับ
โอ้ ได้นะ <laughs> เออ นี่ครับ โอ้โห ไฟยังไงนะครับ ไฟ
ต้องทอดไฟมอญๆ
อ๋อ ไฟมอญ ไม่ใช่ไฟกลางใช่ไหมครับ
ไฟมอญ
โอเค โอ้ น่ากินมาก เมนูของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาถามน้องนะครับ ว่ามีเมนูอะไรบ้าง นี่ นี่คือเชฟออฟนะครับ สวนครูเดชาที่เราไปมาวันนี้นะครับ มีเมนูอะไรครับวันนี้ อันนี้
เราจะ ปลาตะเพียนเราจะทอดครับ
ทอดเนี่ย เอาไว้ทอดครับ
ผัดเผ็ดปลาดุกครับ
ผัดเผ็ดปลาดุกเนี่ย
แล้วก็ที่เราปิ้งอั่วปลาครับ
แล้วก็ปิ้งอั่วปลา เรามาดูปิ้งอั่วปลานะครับ เป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราขอดูนะครับผม ดูเครื่องแกงนะครับ นี่น้องเขาโขลกไว้เรียบร้อยแล้ว สุดยอดมาก อ๋อ แล้วทางนี้ก็มีนะครับ เป็นย่างปลาดุกนะครับผม ที่พี่เขาย่างไว้ นี่ไฟเริ่มมอดละ เอามาทอดปลานะครับ นี่วิธีการทอดให้มันกรอบ ปลามันเป็นปลาก้างนะครับ ต้องทอดแบบนี้ ก้างมันเยอะ เป็นปลาดุกทอดนะครับ ไว้ตำปลาร้าพริก นี่ ตำบักหุ่งแล้วนะครับวันนี้ ต้องมีทุกคาบครับตำบักหุ่ง โอเค อันนี้คืออาหารของเรานะครับ อันนี้ผัดเผ็ดปลาดุก ใกล้ๆเลย อันนี้ตำบักหุ่ง อันนี้ทอดปลาครับผม เดี๋ยวเรารอนึ่งปลานะครับผม นี่ ลืมอัดตอนที่กินข้าวอ่ะ
อะไรนะ เอามา
เออ มันเหลือแค่นี้ครับทุกคน นะครับ คงจะจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เบอร์ป้า